วันนี้ พวกคุณได้มาทำงานกับผม ผมเชื่อมั่นในตัวพวกคุณ ว่าเราทุกคนจะผ่านมันไปได้ ถึงเราจะเป็นทีมงานเล็กๆ แต่ผมเชื่อมั่นในแรงใจและแรงกายของคุณ ว่าเราจะทำงานห้องแถวไปให้ได้ดีที่สุด ช่างท่านอื่น จะทำราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่ของผมเริ่มต้นที่ หกพัน บาท เรามีมาตรฐาน หกพัน บาทของเรา เรามีคาน เรามี footing เรามีทับหลัง เรามีอิฐมวลเบา เราสีฝ้าไฟเราครบ เรามีการรับประกัน โครงสร้างเรา ห้า ปี สถาปัตย์เรา หนึ่ง ปี คุณพร้อมที่จะลุยไปกับเราไหม งาไประยอง เฮ้ ลาไปชลบุรี เย้ จำเริญไปปราจีน เย้ โตไปสระแก้ว เฮ้ ต้นไปพระรามสอง
ไปทำไมวะพระรามสอง
ผมช่างโซ เฮ้ ผมช่างโซ เฮ้ เราจะก้าวไปด้วยกัน เย้
เฮ้ย แค่สร้างห้องแถวต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ย เจ้าของบ้านเขาบ่นอะไรวะ
ฟังไม่ออกเหมือนกันว่ะ
สร้างห้องแถวด่วน ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม แปด เก้า เจ็ด แปด